สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ วันนี้พบกับควรทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ วันนี้ทางทีมงานได้มีบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้นนะคะ มานำเสนอทุกๆท่านได้ชมกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะตั้งอยู่ที่อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ บ้านหลังนี้อยู่ห่างจากทะเลแค่ เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางเมตร ตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินทั้งหมด สองร้อย ตารางวานะคะ คือ สองงานนั่นเอง สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ อ่า เป็นบ้านแบบ two in one two in one ที่ว่านี่ก็คือ อ่า บ้านแบ่งออกเป็น สอง โซนนะคะ โซนที่หนึ่ง เป็นบ้านพักอาศัยนะคะ สามห้องนอน สามห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลย โซนที่สอง เป็นร้านอาหารนะคะ เป็นร้านกาแฟหรือคาเฟ่นะคะ ซื้อแล้วท่านใดสนใจจะเปิดกิจการร้านอาหารหรือร้านกาแฟก็สามารถทำได้เลยนะคะ ส่วนราคาบ้านหลังนี้นะคะ อ่า เจ้าของบ้านตั้งไว้ที่ ห้า ล้านบาทนะคะ ราคานี้รวมค่าใช้จ่ายในการโอนทุกอย่างนะคะ แล้วก็รวมทั้งเฟอร์นิเจอร์นะคะ เป็นบางชิ้นนะคะ ส่วน air conditioner นะคะ อ่า มีทั้งหมดด้วยกัน หก ตัว มีเครื่องทำน้ำอุ่น สาม ตัวนะคะ และมีติดกล้องวงจรปิดไว้ ห้า ตัวนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ บรรยากาศดีมาก ลมเย็นสบายนะคะ ได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆกับจุดชมวิวด้วยนะคะ มีวิวภูเขาด้วย มีเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็มีโครงการบ้านจัดสรรและรีสอร์ทที่อยู่ไม่ห่างจากบ้านหลังนี้มาก อ่า ทำเลเหมาะสำหรับเปิดกิจการร้านอาหารและกาแฟมากๆเลยอะค่ะ ห่างจากจุดชมวิว อ่า บ้านนาห้วยนะคะ แค่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากชายหาดปราณบุรี อ่า ประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ห่างจากวัดนาห้วยนะคะ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลปราณบุรีนะคะ สี่จุดห้า กิโลเมตรนะคะ ห่างจาก เทสโก้โลตัสนะคะ ปราณบุรี หกจุดสาม กิโลเมตรนะคะ และห่างจากที่ว่าการอำเภอปราณบุรีนะคะ หกจุดหก กิโลเมตร ห่างจากแมคโครปราณบุรีนะคะ สิบ กิโลเมตร ห่างจากหัวหินนะคะ ยี่สิบห้า กิโลเมตร และห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ประมาณอ่า ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรได้นะคะ อาจจะ อ่าเป็นทั้ง อุทยานสามร้อยยอดนะคะ ถ้ำพญานคร แล้วก็จุดชมวิวเขาแดงอะไรต่างๆอีกนะคะ บึงบัวสามร้อยยอดเนี้ยค่ะ ไม่ไกลเลยนะคะ ห่างจากกรุงเทพมหานครก็แค่ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ เดินทางมาจากเทสโก้โลตัส ปราณบุรีนะคะ ที่อยู่ติดกับถนนเพชรเกษมนะคะ มาที่บ้านหลังนี้ก็แป๊บเดียวเองนะคะ ไม่ไกลเลย นี่คือโซนร้านอาหารนะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งด้านนอกนะคะ มีทั้งด้านในและด้านนอกนะคะ สำหรับลูกค้าไว้นั่งดื่มกาแฟจิบกาแฟหรือว่าทานอาหารกันนะคะ ท่านใดที่ซื้อแล้วก็สามารถเปิดกิจการได้เลยนะคะ ด้านบนเป็นดาดฟ้านะคะ มีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถมองดู และชมวิวได้รอบๆเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าขอพิกัด เพื่อที่จะมาดูบ้านด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถติดต่อมาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ ด้านล่างนี้เลย โทรมาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ บ้านสวยๆ บรรยากาศดีๆ ราคาแบบนี้นะคะ และของแถมที่ได้ ได้ไปด้วยกับตัวบ้านนะคะ อ่า ไม่ค่อยจะมีมานะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ รีบเร่งติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาทุกๆท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ